สำหรับสายนักลงทุนเทรนด์ธุรกิจตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติมาแรงในปี สองพันยี่สิบสี่ มาดูกันค่ะว่ามีธุรกิจอะไรบ้าง หนึ่ง ตู้กดกล่องสุ่ม ต้องบอกเลยค่ะว่าปัจจุบันสินค้ากล่องสุ่มถือเป็นที่นิยมมากโดยเฉพาะอาร์ตทอยซึ่งเป็นโมเดลที่นิยมในกลุ่มวัยรุ่น และฮิตจนเป็นสินค้าขายดีที่กวาดรายได้ถึงหลักล้าน สอง ตู้กดอาหารสัตว์ เป็นที่นิยมสำหรับคนเลี้ยงสัตว์เลยค่ะ สินค้าที่มีจำหน่ายส่วนใหญ่จะเป็นอาหารสุนัขและอาหารแมว ตู้จำหน่ายอาหารสัตว์ส่วนใหญ่จะตั้งอยู่ตามห้างสรรพสินค้าและคอนโดที่อนุญาตให้เลี้ยงสัตว์ได้ค่ะ สาม ตู้กดยาอัตโนมัติ ปัจจุบันเทรนด์การรักสุขภาพทำให้คนหันมาดูแลตัวเองมากขึ้น จึงมีการจำหน่ายยาสามัญประจำบ้าน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านระบบตู้จ่ายยาอัตโนมัติ การเข้าถึงยาและผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่สะดวกยิ่งขึ้น และยังเข้าไปอยู่ในจุดที่ใกล้ตัวผู้ซื้อรายย่อยมากขึ้น เช่น คอนโดมิเนียม ศูนย์กีฬา ห้างสรรพสินค้า โรงแรม นิคมอุตสาหกรรม และตามหมู่บ้านต่างๆ สี่ ตู้กดอาหารและเครื่องดื่ม อาหารและเครื่องดื่มยังเป็นธุรกิจที่มีโอกาสเติบโตอย่างมาก ตู้จำหน่ายอาหารและเครื่องดื่ม ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ดังอย่างเต่าบิน เซเว่นอีเลฟเว่น และ After You นาทีนี้ต้องบอกเลยไม่มีใครไม่รู้จัก เพิ่มความสะดวกสบายและอิ่มท้องอีกด้วย สำหรับธุรกิจตู้จำหน่ายสินค้าก็มีมานานแล้วนะคะ เช่นตู้เติมเงินค่าโทรศัพท์ แต่ด้วยการเปลี่ยนแปลงในยุคที่มีสินค้าหลากหลายมากขึ้น และผู้บริโภคต้องการความรวดเร็วและความสะดวกสบาย ในอนาคตคิดว่าเราน่าจะได้เห็นสินค้าแปลกๆอีกมากมาย ที่จะกลายมาเป็นตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติค่ะ ชอบไหมคะเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ชอบกดถูกใจกดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ